มาแล้วครับผมเอาเงินมาให้ครับ
วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามกับนายนัดทิ้งกันครับ
นัดเวลาทิ้ง นัดเวลาเก็บกับกรุงเทพมหานคร
ของพวกนี้ครับเขาจะนำไปรีไซเคิลเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ แต่รู้ไหมครับขยะอื่นๆเนี่ยเขากำจัดกันยังไง วิธีกำจัดก็มีสามวิธีพวกย่อยสลายง่ายก็เอาไปทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ อีกวิธีเขาจัดเป็นก้อนห่อด้วยพลาสติกแล้วก็ขายหรือเอาไปฝังในเฉพาะที่ ส่วนขยะติดเชื้อและขยะอันตรายเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ก่อนที่จะส่งขยะไปกำจัดอะไรที่รีไซเคิลได้เราก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ นอกจากจะช่วยสังคมแล้วเรายังได้ค่าขนมด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม มาช่วยกันแยกขยะก่อนทิ้งและอย่าลืมนะครับ นัดทิ้งนัดเก็บตามเวลาที่เขตกำหนดนะครับ
ทิ้งถูกวิธี ถูกที่ ถูกเวลา สองทุ่มถึงตีสามหรือตามเวลาที่เขตกำหนด นัดเวลาทิ้ง นัดเวลาเก็บกับกรุงเทพมหานคร